เดี๋ยวเรามา เมาส์มอยกันสักหน่อยนะครับว่าตัว MongoDB เนี่ยนะครับมีใครแบบสนใจอยู่บ้างนะ โอเคมาก่อนอื่นเลยนะครับเวลาเราจะลงทุนเนาะในเรื่องของในยุคนี้นะครับตัวเดียวเลยที่คำคำหนึ่งเลยดีกว่าที่มันจะฮิตมากๆเลยนะครับผมก็ขอเปิดด้วยคำว่า AI แล้วกันนะครับในยุคนี้เนาะยังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะเราก็ต้องดูอีตัว AI เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วทีเนี้ยไอ้คำว่า AI เนี่ยเรามีการเชื่อมโยงไปยังหุ้นตัวไหนแล้วบ้างนะเท่าที่เราทำคลิปกันมามีหุ้นรายตัวกันมานะครับตัวแรกเอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มชิปอันดับแรกเนี่ยเราเคยพูดถึงชิปกันไปใช่ไหมฮะถ้าเป็นในเรื่องของ AI นะครับคลิปที่เราทำกันไปแล้วเนี่ยก็มีตัวอย่างเช่น NVIDIA นะครับหุ้น NVIDIA แล้วก็อีกหนึ่งหุ้นนะครับที่ตอนนี้ราคาร่วงมากๆนะครับแล้วเป็นเรื่องชิปนั่นก็คือ NVTS นะครับ ทบทวนกันหน่อยและอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับการทดสอบชิปเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ AEHR โอเคอันนี้คือถ้า AI เราพูดถึงชิปนะครับมีทั้งหมด 3 ตัวแล้วที่เราเล่ากันไปนะครับต่อมาถ้าเป็นเรื่องของ AI นะครับมันพาเราโยงพาเราไปมีความรู้เรื่องไหนอีกนั่นก็คือเรื่องของ Energy หรือว่าพลังงานนะครับไอตัว Energy หรือว่าพลังงานเนี่ยเรามีพูดไปทั้งหมด2ตัวแล้วตัวแรกเลยนะครับที่เราพูดกันไปเลยแล้วก็ตอนนี้มีคนบอกว่าเป็นหัวแถวแล้วนะครับนั่นก็คือ EOSE เนาะแต่จริงๆแล้วเราจะมองว่ามันเป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอรวบไปเป็นพลังงานก่อนแล้วกันและตัวถัดมานะครับที่เพิ่งพูดไปสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือ Oklo นะฮะมี EOSE แล้วก็มี Oklo ถัดมาอีกครับถัดมาอีก AI นะครับพาเรามารู้จักสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์แล้วหุ้นตัวไหนอ่ะที่อยู่ในกลุ่มซอฟต์แวร์ด้าน AI นะครับก็ต้องบอกว่ายอดฮิตจัดๆนะฮะในประเทศไทยนั่นก็คือ Palantir นะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่ AI พาเราไปรู้จักนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Data Center นะฮะ Data Center โอเค นะครับ Data Center นะครับอันนี้คือคลิปล่าสุดเลยนะฮะที่เราเล่ากันไปนะครับมี2ตัวนะครับนั่นก็คือ NBIS นะครับแล้วก็ CoreWeave เนาะ CRWV นะครับณวันนี้นะครับมุมไหนที่เราจะพูดถึงตัว MongoDB นะครับนั่นก็คือในมุมของซอฟต์แวร์ครับ MongoDB เนี่ยโดนจัดอยู่ในกลุ่มของซอฟต์แวร์ตรงนี้ นะครับที่วันนี้เราจะมาเจาะกันนะครับว่าMongoDB หรือว่าด้านซอฟต์แวร์เนี่ยส่วนไหนของซอฟต์แวร์แล้วกันนี้พอไอ้คำว่าซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างซอฟต์แวร์ AI หรือเขาพูดกันนู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆ เราอยากจะเข้าใจมันเนี่ย เราแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนหลักๆ เลยนะครับ พอมันเป็นเรื่องซอฟต์แวร์คือ 1 ข้อมูลครับ หรือว่าคำว่า Data แล้วกัน และ 2 นะครับ คือ AI Model ถ้าคุณมี 2 อย่างนี้นะครับ คุณก็จะได้ซอฟต์แวร์ออกมา 1 ตัว AI Model ก็เหมือนสมองอะซึ่ง Palantir เนี่ยโดดเด่นเรื่องนี้มาก Palantir มี AI Model ที่ฉลาดมากนะครับ เลยทำให้เขาเอาไปใช้กับธุรกิจไหนเนี่ยก็สามารถสร้างผลกำไรได้ ดังนั้นเนี่ย AI เราก็จะเปรียบเสมือนว่ามันคือสมอง ส่วน Data นะครับ Data หรือว่าข้อมูลเนี่ยเราจะมุมมองมันเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนร่างกาย นั่นก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็น ร่างกายที่มันไม่มีสมองก็ไม่ฉลาดใช่ไหมมีสมองเฉยๆไม่มีร่างกายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ดังนั้นสมองกับร่างกายต้องรวมกันนะครับ ถึงจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่ง หรือเราเรียกมันว่าซอฟต์แวร์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะในแง่ของซอฟต์แวร์ พอเราพูดถึงซอฟต์แวร์ปุ๊บ เราแบ่งออกมาเป็น Data กับ AI Model นะครับ ส่วนที่เราจะเจาะกันวันนี้ที่จะเกี่ยวกับ MongoDB คือในส่วนของ Data คำว่า Data เนี่ยนะครับผมขอเติมเข้าไปอีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า base นะครับ ตรงนี้เราแปลเป็นไทยว่าฐานข้อมูลนะครับ database หรือฐานข้อมูล วันนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเยอะหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะยกระดับภาษานะครับ เป็นครูภาษาอังกฤษนะครับวันนี้ไล่อีกทีนะ อยากให้ทุกคนตามทันนะครับ ตอนแรกเราเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์เนาะเราปูมาจาก AI ก่อนนะครับ มาซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เสร็จเนี่ยผมบอกว่ามันแตกออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ คือ Data กับ AI Model แล้ววันนี้เราจะเจาะไปกันไปที่เรื่องของ Data ซึ่ง Data มีหลากหลายครับ แต่ว่าเราเติมคำว่า base เข้าไปนะครับแปลว่าวันนี้เราจะเจาะเรื่องของ Database Database นะครับมี 2 ส่วนนะครับ มีแค่ 2 ส่วน เอาให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ เราเรียกมันว่าฐานข้อมูลแบบมีโครงสร้างนะครับ และฐานข้อมูลแบบไม่มีโครงสร้างฮะวันนี้มาเรียนหรือมาลงทุน <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคอนเซปต์เราเหมือนเดิมนะ ลงทุนต้องลงทุนแบบเข้าใจตัวบริษัทมันจริงๆนะครับ เราจะได้แบบไปโมได้นะ ตัวเลขทางการเงินอะไรเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับ เราเข้าใจมันก่อน Database มีแบบโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง มีโครงสร้างคืออะไรนะครับ เพื่อนๆเคยใช้ Excel ไหม มีใครเคยใช้ Excel นะครับ พวก Excel เนี่ยนะครับที่มันเป็นตารางนะครับ เวลาเรากรอกข้อมูลเนี่ยเป็นตารางเป็นอะไรเงี้ย เรานับว่ามันคือฐานข้อมูลแบบมีโครงสร้างครับ แล้วถ้ามันไม่มีโครงสร้างล่ะ ถ้ามันไม่มีโครงสร้างตัวอย่างข้อมูลมันเช่นรูปภาพครับ รูปภาพมันไม่ได้มีโครงสร้างนะ นี่มีคนบอกมาแล้ว SQL กับ No SQL สุดยอดครับ วันนี้มาอธิบายง่ายๆนะฮะ โครงสร้างก็คือ Excel เนาะ มันกรอกเป็นตารางโดนจัดระเบียบไว้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโครงสร้างเนี่ยมีได้หลายแบบมาก แต่ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆคือรูปภาพนะรูปภาพมันไม่สามารถเอามาเป็นตารางได้นึกออกไหมครับ ทีนี้ MongoDB เนี่ยเขาเก่งด้านไหนนะฮะเขาเก่งด้าน Database แบบไม่มีโครงสร้างครับ ทันไหมทันไหมนะครับมาจากซอฟต์แวร์นะครับอยู่ในส่วน Data และก็อยู่ในส่วนของการที่เราเนี่ยเป็นแบบไม่มีโครงสร้างนะครับหรือว่าเราเรียกกันเท่ๆนะครับว่า no SQL ก็ได้ ตอนนี้เราเข้าใจคำว่าฐานข้อมูลและเราเข้าใจคำว่าโครงสร้างกับไม่มีโครงสร้างแล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่า 1 บริษัทเนี่ยจะมีข้อมูลที่เขาจะมีทั้งแบบโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างอยู่ในบริษัทเดียวกันอยู่แล้ว เอาบริษัทที่กำลัง เป็นกระแสในช่วงนี้นะฮะง่ายๆเลยนะครับ ขอยกตัวอย่างขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตคุณ CK ครับ Fastwork มีใครรู้จัก Fastwork บ้าง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะ และยิ่งแบบว่าเป็นสายลงทุนด้วยใช่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพได้ง่าย นึกภาพตามได้ง่ายนะครับว่า 1 บริษัทเนี่ยจริงๆแล้วนะเขามีฐานข้อมูลหรือว่า Database เนี่ยนะครับทั้งแบบโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างนะแล้วเราจะได้เห็นภาพว่า MongoDB เนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับเรามีบริษัทชื่อ Fastwork แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งในที่นี้คือป้างป้าง เพื่อบอกว่าถ้าเราทำงานเป็นพนักงานประจำหรือแม้กระทั่งเราเป็นฟรีแลนซ์หรือเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะรู้ว่าในองค์กร 1 องค์กรเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่าหลังบ้านกับหน้าบ้าน หลังบ้านนะคือทำอะไรที่มันเป็นการภายในอ่ะนะครับหน้าบ้านก็คือเราขายของทำนู่นทำนี่นะครับทีนี้สมมุติ Fastwork หน้าบ้านก็คือเขาคือฟรีแลนซ์ใช่ไหมคนมาโพสต์งานนะครับหรือมีการใส่โค้ดใส่รหัสโค้ดนะตรงนี้หน้าบ้านนะครับเป็นการโพสต์งานก่อนหรือมีการกรอกรหัสโค้ดนะครับซึ่งรหัสโค้ดที่โด่งดังในช่วงนี้คืออะไร CSI 33 ใช่ไหมส่วนลด 33 บาทนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลถูกปะคนนู้นคนนี้โพสต์งานนะครับหรือว่าคนมากรอกรหัสโค้ด CSI 33เนี่ยอันนี้คืองานหน้าบ้าน งานหลังบ้านนะครับเขาเป็นองค์กรนะองค์กรแน่นอนว่าก็ต้องมีอะไรครับฝ่ายบัญชี ฝ่าย HR ต่างๆนะเงินเดือนข้อมูลพนักงานอันนี้ผมสมมุติง่ายๆเนาะเป็นต้นถูกไหมเพราะว่า Fastwork ไม่ได้ทำคนเดียวถูกไหมครับเขามีพนักงานหลังบ้านอยู่นะครับทีนี้จะเห็นว่าที่ผมเขียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือข้อมูลทั้งนั้นแหละนะครับไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันจะต้องโดนจัดเก็บยกตัวอย่างโพสต์งานนะครับเราอธิบายง่ายๆว่ามันเป็นข้อมูลแบบไม่มีโครงสร้าง ดังนั้นเนี่ย Fastwork จะเก็บโพสต์งานไว้ที่ Database ไหนหรือฐานข้อมูลไหนก็ต้องเป็น MongoDB เพราะว่าเขาเก่งด้านนี้นะครับตัวย่อ MDB อ้าวแล้วถ้ามันมีรหัสโค้ด CSI 33 มาล่ะเราอยากรู้ว่ามีคนใช้รหัสโค้ดกี่คนนะครับรหัสนี้จะมีส่วนลดเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเป็นข้อมูลนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆสุดเราก็เก็บใน Excel นะครับเหมือนที่ทุกคนเคยใช้ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งหุ้นที่เก่งเรื่องข้อมูลแบบมีโครงสร้างนะครับ Fastwork ก็ต้องไปใช้ Database ของหุ้นหรือบริษัทที่ชื่อว่า Snowflake ในทางเดียวกันนะครับเงินเดือนนะครับข้อมูลพนักงานสิ่งที่อยู่หลังบ้านนะครับมันเป็นข้อมูลที่ต้องการความปลอดภัยสูง เพราะว่าเป็นข้อมูลภายในองค์กรนะครับไม่ได้ต้องการวิเคราะห์ไม่ได้ต้องการความล้ำอะไรนะครับตรงนี้เขาจะเอาไปเก็บใน ฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ทำบริษัทใหญ่ๆหน่อย เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้นะครับว่าข้อมูลเหล่านี้จะโดนไปเก็บในฐานข้อมูลของ Oracle ครับหรือ ORCL หวังว่ามาถึงจุดนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นภาพว่าในหนึ่งองค์กรเนี่ยเขามีข้อมูลหลากหลายแบบไอ้ข้อมูลแต่ละแบบเนี่ยก็ต้องไปจัดเก็บกับผู้ที่เชี่ยวชาญในแบบนั้นๆนะครับอย่างตัวอย่างตอนนี้ Fastwork เนี่ยก็เหมือนต้องมีฐานข้อมูลทั้งหมดถึง 3 ฐานนะครับ Oracle 1 MongoDB 2 แล้วก็ Snow 3 ซึ่งทั้ง 3 หุ้นเนี่ยก็เป็นหุ้นกลุ่มฐานข้อมูลเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันทบทวนย้อนให้ดูหน่อยนะครับว่านี่เห็นไหมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก AI อยู่แล้วเนาะ AI ช่วงนี้นะครับมันก็จะทำให้ธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยเติบโตเติบโตอยู่แล้วนะครับเรามาพูดกันในแง่ของซอฟต์แวร์นะครับทีนี้ในซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีในเรื่องของ Data กับ AI Model ใช่ปะเราก็มาเจาะในเรื่องของ Data มีทั้งโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างนะครับพอไม่มีโครงสร้างเนี่ยผมก็มายกตัวอย่างให้ดูว่าในหนึ่งองค์กรเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมีข้อมูลทั้งแบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างนะครับเขาก็จะใช้ Database ที่หลากหลายกันไปนะครับก็มีทั้ง MongoDB นะครับมีทั้ง Snow นะครับมีทั้ง Oracle นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ายิ่งยุค AI นะครับบริษัทใช้ AI มากขึ้นนะครับ3บริษัทนี้นะครับที่เชี่ยวชาญด้าน Database ก็จะเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของทางด้าน AI แล้วก็แน่นอนว่าใน 1 บริษัทเนาะก็อยากย้ำตรงนี้นะครับว่ามันไม่ใช่ว่าบริษัทเดียวใช้ Database ตัวเดียวเนาะ1บริษัทเนี่ยสามารถใช้ Database ได้หลากหลายนะครับเขาไม่ได้แย่งลูกค้ากันโดยตรงขนาดนั้นนะเขาก็จะแบ่งๆกันนะครับ the best of the best of the best นะครับก็คือ S&P 500 หรือเปล่าโอ้อย่างชอบเลยนะครับคอมเมนต์นี้ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่า อ๋อหนึ่งบริษัทเนี่ยมันใช้หลายๆ Database อยู่แล้วใช่ปะแล้วเราจะเลือกลงทุนตัวไหนดีล่ะทีนี้เราก็ค่อยค่อยมาดูถึงพื้นฐานทางการเงินเล็กๆ น้อยๆ ของบริษัทกันนะว่า แต่ละตัวเนี่ยนะครับมีพื้นฐานทางการเงินยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาตีตารางเลยนะครับ เรามาดูในมุมของรายได้อะชื่อหุ้นก่อนแล้วกัน ORCL นะครับ MDB นะครับ Snow นะครับสามตัวนะครับฟึบฟึบนะ อันนี้เป็นรายได้กัน อันนี้เป็น GM ทุกคนตรงนี้เก็บไว้เป็นความรู้ GM คือ gross margin หรือกำไรขั้นต้น ถ้าเกิดใครอยากให้เน้นเรื่องนี้นะครับ พิมพ์ GM มาได้ ถ้าเกิดเยอะพอผมจะมาไลฟ์แล้วพูดถึง GM โดยเฉพาะ GM เนี่ยสำคัญนะครับ GM หรือว่า gross margin มันคือสิ่งที่บ่งบอกความแข็งแกร่งของบริษัท และแต่ละธุรกิจมี GM ไม่เท่ากันนะ แล้วสุดท้ายเรามาดูกำไรขาดทุนกัน เริ่มที่ Oracle ก่อนเนาะเราพิมพ์ Oracle กันนะครับ ORCL ตอนนี้ Rocket Tool เราอัปเดตใหม่แล้วนะครับ มีข้อมูลทางการเงิน แต่ขอ spoil ก่อนว่าอาจจะมีติดขัดบ้างนะครับ โอ้ตัวเลขเริ่มเพี้ยนแล้วนะฮะไม่เป็นไร เลื่อนลงมา นะครับนี่พอเรากดข้อมูลทางการเงินก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเราเลือกได้ว่าจะเป็นรายไตรมาสหรือรายปีนะครับเราดูกันรายปีแบบง่ายๆก่อนนะครับ Oracle นะครับบริษัทระดับยักษ์เนาะมีรายได้รายปีนะครับตอนนี้ก็คือ 57 billion นะครับหรือ 57,000 ล้านนะ Gross Profit ไม่ขึ้นนะครับยังแห้งๆค้างๆอยู่ไม่เป็นไร Gross Profit ตรงนี้ก็คือตัว GM นั่นแหละนะครับหรือว่า Gross Margin นะแล้วแต่คนเรียกส่วน Net Income นะครับหรือว่ากำไรสุทธินะอยู่ที่ 22% หรือว่า 12 billion นะครับมาโจทย์ก่อน
รายได้ตรงนี้อยู่ประมาณ57นะครับส่วนกำไรอยู่ที่ประมาณ12นะครับปีประมาณ22%ครับ
แล้วก็จริงๆผมแอบทำการบ้านมาก่อนแล้วไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์กำไร Gross Margin จะอยู่ประมาณสัก 70% นะฮะคร่าวๆต่อมามาดู MDB ไอ้ทำข้อมูลการเงินนี่ก็แอบยากนะผมทำแล้วมันก็ยังแบบไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับเดี๋ยวจะหาเวลาพัฒนาใหม่รายได้รายปีสินะครับรายปีเนี่ยอยู่ที่2 billion นะครับช่วยกันจำด้วย Gross Profit นะครับอยู่ที่ประมาณสัก70 กว่าๆเห็นไหมตัวหนังสือสีดำนะครับแล้วจำไว้เลยนะว่าธุรกิจประเภทซอฟต์แวร์นะครับไปดูได้เลยนะจะเป็น Meta Palantir หรืออะไรพวกนี้นะครับกำไรขั้นต้นเขาควรจะรักษาได้ที่ระดับ70 กว่านะครับซึ่งถือว่า MongoDB ก็ทำได้ตามมาตรฐานนะฮะและ Net Income ล่ะยังเป็นบริษัทที่ยังขาดทุนอยู่นะครับก็ขาดทุนอยู่ที่ลบ129 million หรือประมาณลบแล้วเทียบกับรายได้เนี่ยก็ลบไปประมาณสัก 6% นะครับ
รายได้2นะครับก็ประมาณ70ครับตรงนี้ลบอยู่129นะครับประมาณลบ6%ครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ Snowflake รายได้เป็นไงรายได้นะครับอยู่ที่ 3.63 billion นะครับ 33,000 Gross Profit นะครับตรงนี้ถือว่าต่ำกว่า 70 นะก็อยู่ราวๆสัก 60 กว่าๆนะครับส่วน Net Income นะครับเป็นบริษัทที่ยังขาดทุนอยู่นะครับก็ขาดทุนอยู่ที่ลบ 1.29 billion เลยนะหรือว่าขาดทุนไปตีประมาณเนี่ยประมาณสักเกือบครึ่งเลยนะครับลบ 35% นะฮะ
รายได้3.63นะครับ3.6ตรงนี้ว่าประมาณครับตรงนี้ลบ 1.1 1.2 1. ลืมนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์30กว่าครับลบ30กว่าเปอร์เซ็นต์
ทีนี้พอเรามาเทียบเป็นตัวรายได้กันแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เราต้องมาเลือกกันแล้วว่าเท่าที่ผมดูจากรายได้เนาะเราจะเห็นว่า Oracle เนี่ยทิ้งห่างเพื่อนไปเลยนะครับก็คือระดับ 57 นะครับมากกว่า MongoDB มากกว่า Snow เนี่ยเป็นโอ้โห30 เท่าเกือบ 30 เท่าเนาะแต่ว่า Gross Margin เนี่ยตัว MongoDB ถือว่ารักษาได้ในระดับเดียวกับบริษัทใหญ่อย่าง Oracle นะครับแต่ว่า Snow เนี่ยอาจจะแบบน้อยลงไปหน่อยในมุมของผมนะแล้วก็การขาดทุนของ MongoDB ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเกิดเราเห็นเทียบกับ Snowflake เนาะ Snowflake เนี่ยรายได้เยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าถือว่าขาดทุนไปเนี่ยในระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยดังนั้นเราต้องมาดูว่าถ้า Oracle เป็นบริษัทใหญ่แน่นอนตรงนี้จะเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็กลุ่มลูกค้าของเขาก็จะเป็นกลุ่มพวกรัฐบาลนะครับเราจะเห็นว่าเขาแทบจะยืนข้างกับโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับบริษัทในอเมริกาหรือรัฐบาลของรัฐบาลอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้ Oracle เป็นหลักเพราะว่าเขาต้องการความน่าเชื่อถือความปลอดภัยเนาะใครที่เป็นสายแบบอยากจะแบบว่า ให้มันเติบโตไม่ต้องแบบฉูดฉาดมากนะครับเน้นแบบแน่นๆนะครับแท้งๆ Oracle อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดใครกำลังหาหุ้นที่แบบพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรเนี่ยเขาเรียกหุ้นกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่มแบบกลุ่ม rebound กลุ่ม turnaround ก็ได้นะครับถ้าเกิดมันพลิกจากขาดทุนแล้วกลับมาทำกำไรได้เนี่ยราคาส่วนใหญ่มันก็จะดีดนะแต่ว่าความเสี่ยงมันก็มีใช่ไหมครับเราต้องลุ้นว่าให้บริษัทเนี่ยมันทำกำไรได้เร็วๆนะครับณมุมมองตอนนี้ MongoDB ก็ใกล้จะกำไรมากกว่านะเพราะว่าขาดทุนน้อยกว่าส่วน Snowflake ก็อาจต้องใช้ระยะเวลานะครับเพราะว่ายังขาดทุนอยู่ถึงเกือบ 35% นะครับก็สะท้อนมากับราคาหุ้นเนาะที่ Snowflake เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก200ส่วน MongoDB ก็300กว่านะครับสะท้อนในแง่ว่าแบบมีคนแห่ซื้อหรือนู่นนี่นั่นนะนี่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปเลือกเอานะครับว่าเราจะเป็นสายแบบลงทุนแบบแท้งๆนะครับ Oracle หรือเราอยากจะเน้นเสี่ยงให้หุ้นมันแบบพลิกกลับมาทำกำไรได้นะครับตรงนี้ไปเลือกเอาแต่ถ้าถามผมนะครับทั้ง3หุ้นนี้ไม่รู้เพื่อนๆจะผิดหวังมานะนั่งพูดมาตั้งนานผมไม่ได้ลงทุนเลยนะครับทั้ง3ตัวนี้เพราะว่าตอนนี้พอร์ตผมมันประมาณสัก20ตัวแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแบบชั่งน้ำหนักดีๆเนี่ยผมไม่สามารถที่จะแทรกหุ้นสาย Database เข้ามาในพอร์ตผมได้แล้วนะครับผมอยากจะนำเงินมาเพิ่มจำนวนเงินให้กับหุ้นที่อยู่ในพอร์ตผมมากกว่าแล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของการที่ลงทุนในหุ้นที่ยังขาดทุนอยู่และรอพลิกกลับมาทำกำไรเนี่ยผมก็มีเต็มพอร์ตเลย <laughs> นะครับก็เลยแบบไม่สามารถเอาเข้ามาในพอร์ตได้จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนแบบเรื่องดูแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องทำตามผมเนาะเราลงทุนในสิ่งที่เราชอบแล้วเราเข้าใจก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาต่อได้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้าเกิดใครสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจะขอบคุณมากๆนะครับเพราะอยากให้ลงทุนกันอย่างมีความรู้จริงๆนะครับหลังจากนี้มาแชร์กันหน่อยว่าลงทุนในหุ้นตัวไหนกันอยู่บ้างนะครับคอมเมนต์หน่อย